สวัสดีครับผม คลิปที่แล้วนะครับ ทำเรื่องการทำหัวเชื้อเห็ดระโงกเหลืองนะครับ คลิปนี้ก็ จะพามาราดนะครับ ราดหัวเชื้อที่เราทำกันคลิปที่แล้วนะครับ ราดลงสู่ต้นยางนานะครับ ต้นยางนาผมก็น่าจะมีสักประมาณ100 กว่าต้นนะครับ ปลูกเป็นแนวรั้วนะครับ ก็เลยจะพามาราดนะครับ เคยซื้อมาแล้วนะครับ หัวเชื้อปีที่แล้วมาราด 6 ขวด มันไม่ออกเลยครับ ปีนี้ก็เลย มาราดให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ดูนะครับเนี่ย ขุดรอบต้นนะครับ จนเจอรากนะครับ แล้วก็ราดลงไป ประมาณครึ่งขวดไปเลยครับ เพราะว่าเราทำหัวเชื้อเองนะครับ ทำเองเรามีหัวเชื้อเยอะนะครับ ลงทุนแค่ประมาณ200 บาทนะครับ ได้หัวเชื้อมาเยอะเลยนะครับ ตั้งเกือบ40 ลิตรเลย ก็เลยราดได้เยอะนะครับ ก็ทำแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ เพื่อนๆ ขุดรอบโคนต้นนะครับ ไม่ต้องขุดไกลนะครับ ขุดไปเดี๋ยวก็เจอรากครับ รากเขาอยู่ไม่ลึกครับ อยู่ตื้นๆ ขุดเข้าไปแล้วก็ราดนะครับ แล้วก็ให้หลานตามกบนะครับ คุณพ่อเป็นคนขุดนะครับ ผมเป็นคนถ่ายครับ สบายกว่าเพื่อนเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปเลยนะครับ ทุกต้น ปีนี้นะครับ พ่อบอกว่าถ้าไม่ออกอีกเลิกทำมาเลยนะ <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วทำได้ประมาณ ขวดหนึ่งผมราดได้4ต้นนะครับ ปีที่แล้วเพราะว่ามีหัวเชื้อน้อยเนาะ ซื้อเขามา มันก็ตกขวดละ100 บาทนะครับ มันก็ เยอะก็แพง ปีนี้ก็เลย ลองทำเองดีกว่า ถ้าเกิดทำมาราดแล้วมันออกดี ก็จะทำจำหน่ายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันน่าจะออกอยู่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ สารเคมีมาประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มมีไส้เดือนเยอะแล้วนะครับ ที่สวนผม ไส้เดือนมีแต่ไส้เดือนแบบตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นไส้เดือนใหญ่ โอ้โห ตัวเท่านิ้วก้อยเลยนะครับ แบบน่ากลัว เห็นแล้วแบบกลัวเลย ขุดไปนี่ก็มีทั้ง ไส้เดือนทั้งอึ่งนะครับ อึ่งกระโดนนะครับ ที่เขาจำศีลนะครับ เจอเยอะเลยนะครับเนี่ย แสดงว่ามัน เนี่ยตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มันน่าจะสมบูรณ์นะครับ มันน่าจะ ไม่มีสารพิษละ น่าจะออกปีหน้าต้องมาลุ้นดูกันนะครับ เดี๋ยวจะให้หลานจับมาดูนะครับ ว่ามันตัวใหญ่ไหมไส้เดือน ตัวใหญ่นะครับ ดูนะครับ ดูนิ้วหลานกับไส้เดือนนะครับ ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ สับเขาขาดก็สงสารเขาเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้นะมันมองไม่เห็นเนาะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆผมลงหมดทุกต้นเลยนะครับ แถวนี้ก็น่าจะประมาณ80ต้นนะครับ ผมทำไป40ลิตรก็ราดเลย ราดหมดเลยครับ รวมทั้งเห็ดรวมด้วย เห็ดรวมอีกประมาณ9ลิตรนะครับ ประมาณเกือบ50ลิตรนะทำมา ราดหมดเลย เดี๋ยวก็จะเอาเห็ดโคนมาราดด้วย นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นกันเนาะว่ามันจะออกหรือเปล่า นะครับถ้าออกเนี่ยนะผมจะรีบถ่ายให้ดูเลยครับ ฝากเพจไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ